ถ่ายไปเรื่อย บายย่าเล็ก
สวัสดีค่ะ ถ่ายไปเรื่อยบายย่าเล็กนะคะ วันนี้เราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวชามห้าบาท ร้านป้าเตียงพนัสนิคมนะคะ ที่อยู่ตรงวัดโบสถ์อ่ะ เออ แม็กไปไหมลูกไปไหม
ไป
ไป ไปดูกันนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณที่ขายมานานมากละ
หนูเชื่อใจเจ้าแม่ ย่าย่าใจ เชื่อใจเจ้าแม่
อ๋อเออเออช่างมันมันไม่เกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวลูกไป ไปดูซิว่าเราจะกินกันได้กี่ชามนะคะ
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ไปเลยจ้า ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเตียง ก๋วยเตี๋ยวห้าบาท แต่ว่าสมัยก่อนที่มากินเมื่อนานหลายสิบปีมาแล้ว ชามสามบาทนะคะตอนนั้น ตอนนี้เพิ่มเป็นห้าบาทละ จ้า นี่ฝั่งนี้ ที่ร้านก็จะมีขายพวกขนมหวานด้วยนะคะ นู่นนี่แต่ว่าเดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวก่อน
นั่งเลยจ้า
ที่ร้านเขาก็จะมีเส้นมาม่าด้วยนะคะ เส้นมาม่า
อันนี้อะไร
วันนี้กระเพาะปลาหมดหรือยังจ๊ะ
ยังค่ะใกล้แล้วค่ะ
ยัง เดี๋ยวขอดูหน่อย เขาก็มีกระเพาะปลาด้วยนะคะ กระเพาะปลากระเพาะปลาก็ชามห้าบาทเนาะ
จ้า
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว เปิดหม้อ อืม ร้อนๆเลยจ้า น่ากิน อึ๊บ
ร้อนมันจะไม่อร่อย ร้อนก็ร้อนอากาศก็ร้อน
อ้าว ทุกคนเอาอะไรกันจ๊ะ
หนูเอานี้
สั่งสั่งได้เลย
หนูเอา
เอาอันนี้เหรอ
มาม่าถาม
เอากระเพาะปลาใส่ใส่หมี่ค่ะ
แล้วเอาอะไรกินด้วย ใส่ถุงไหม มีถุงไหมครับ
ที่เราไปร้านนู้นมาเราไม่รู้
หนูต้องใส่นี่หนูไว้
เราไม่รู้ไง
น้องแม็ก น้องแม็ก เอาเส้นอะไร
อ่ะชูก่อนชูย้ำๆ
เอาเต้นเหลือง
เอาเส้นเหลือง <laughs> มีหรือเปล่าคะ
มีเปล่า
มีเหลืองมีไหม
ไม่มีมีมาม่าเนี่ยค่ะ
นี่ไงเอามาม่ามาให้ไหม
มาม่ามาลวกดีกว่า
เออ เอาเป็นเส้นมาม่าดีกว่า
ป้าลวกให้เนาะ
ลวกดีกว่า
ไปนั่งรอเลย
นี่นะคะ ร้อนๆน่ากินเลย มากินตั้งแต่หลายสิบปีมาแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยป้าเตียง ของหนูเอา เอาไอ้นี่ก่อนละกัน เอาเป็นกระเพาะปลาชามหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยต่อก๋วยเตี๋ยว
ใส่เส้นไหมคะ
ใส่จ้ะ
หนูก็ใส่เส้นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะกินหมี่อิ๊ว
ทำสิบบาทเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะ
อันนี้ได้มาแล้วนะคะ กระเพาะปลา นี่ หูชามห้าบาทไม่น้อยนะจ๊ะ ปรุงเครื่องก่อน
รับปรุงเครื่องด้วย
ใช้ใส่อะไรมั่งอ่ะ
ใส่เกลือ
พริกป่น เออไม่ใช่เกลือหรือน้ำตาล
ตาล
อ่า
ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล
วันนี้เราจะกินกันกี่ชามมาดีเนี่ย
ตามทาง
สามชามเลยเหรอ
หมูห้าบาทเนาะ ไม่ผักไม่เลือด
ทำไมมัน
เราต้องกินพวกก๋วยจั๊บอะไรด้วยเว้ย
กินไงกิน
ย่า
เราจะสั่งทีละชามเหมือนนะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสั่งต่อเลย เอาก๋วยจั๊บจ้า
นะ
คือต้องเอามากองกองรวมๆ
ผักครบ
หนูเอา
เว้ย
เออ
ถั่วงอกดิบถั่วงอกสุกคะ
ถั่วงอกสุกจ้ะมีก๋วยจั๊บแล้วก็มีเส้นอะไรอีกอะจ๊ะ
มีเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่
เอาเส้นเล็กด้วยเส้นเล็กด้วย
ถั่วงอกสุกทั้งหมดนะ
ค่ะ
เดี๋ยวลวกให้ค่ะ
เราจะสั่งเพิ่มเป็นเอ่อก๋วยจั๊บกับเส้นเล็ก
มีซีอิ๊วด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ
เฮ้ยจริงๆมันต้องเอามากองกองกันนะเว้ย
เออ
เอาฟองแล้วก็ขาย
ใช่เออ
ฟองแล้วก็ขาย
นี่ไม่ใช่มาถึงแบบสั่งแล้วกินเลย
ย่าหนูใส่เกลือขอใส่น้ำตาลด้วยสิ
ได้ครับ
ใส่เกลือ
ใส่น้ำตาลหน้านี่ก็พอ
นี่ครับ เดี๋ยวไปหน่อย
น้ำปลาล่ะ
เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้เราจะกินกันคนละกี่ชามโอเคไหม
โอเค
เออโอเค
ให้กินขอนกันนะ
เออ หลานสู้ตาย อืม นะครับ
อืม
หัวหนูบังยากมากเลยอ่ะ
นี่เราไปเอาน้ำของ
ห้องหนูห้องหนูร้อนอ่ะ
น้ำตักตรงนู้นได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อืม
เนี่ยหนุ่ม เนี่ยทำนี่
นี่นะคะ อืม ชามห้าบาท
นี่สามสิบบาทของหนู
ไม่น้อยนะจ๊ะได้เยอะนะเนี่ย
ของหนูทำสิบบาท ของหนูทำห้าบาทเหมือนกันยา
ก็อันนี้น้ำเธออะ
ชามหนึ่งเขาก็ จะมีเลือดมาให้สามก้อนนะคะ
ให้กินในจานเดียว
พี่เอาเอาแค่ตรงนี้ก่อนเนอะ หรือเอาเส้นเล็กอีก
นี่เส้นเล็กเองนะเส้นเล็กอะ
อันนี้เส้นก๋วยจั๊บ
อ๋ออันนี้หมี่เกี๊ยวของแกใช่ไหม
เออมี
เออ
เอาอันนี้เดี๋ยวก่อนก็ได้เส้นเล็กแล้วก่อนก็ได้ค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนค่ะ
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวจะได้ร้อน
ถ่ายทีละชามแล้วค่อยให้เขาหมุนเวียนกันไปก็ได้
ย่าเอา
อร่อยไหมลูก
ย่าหนูเอามาม่า
หืม ยังไม่
ย่ามาม่า
ยังไม่หมดเลย
มาม่าช้างหมดนี่ มาม่าช้างใช่ไหม
ๆครับผม
ยังไม่หมดเลยลูกกินให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวสั่ง
มาม่าช้างน้อย
ใช่ใช่
<laughs> มาค่ะ
ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้แต่ไอ้เนี่ย
เอาด้วยก๋วยจั๊บนะจ๊ะ
เยอะ ฮะอะไรมาอยู่ในชามเนี่ย ไอ้ มันมันนี่นะ
อืม
เยอะเลยมันมันเนี่ย
นี่ก๋วยจั๊บก็มีมีเลือดมาสามก้อนนะคะ
ไม่ใช่หนู
เลือดสามก้อนแล้วก็หมูสับ นี่เติมเผ็ดไป พริกป่นที่นี่เขาจะเผ็ดนะจ๊ะค่อยๆเติมนะคะ
ปีเนี้ยถือว่าไก่นะ ถ้าทำมันอย่างว่าปีทุกปีไปถึงแหลมแคโอ้ยแม่แดงมันเดินออกจากโรงเรียนมา
มันเค็ม
น้ำปลามันไม่เค็ม
ใช่ไหม
เออแต่แม่งมันร้อนมันไม่ร้อนแบบเนี้ยมันร้อนเหลือเกิน
เอาอีกไหมลูก
หนูกินสองคำก็พอ
จะเอาอีกไหมจะได้สั่งให้
เอาอีก
เอาแบบไหน
เอาแบบเหมือนนี้เลย
เอาแบบนี้เลยใช่ไหม
หนูหนู
ราคาเอาเอาแบบเอาของน้อง อันเนี้ยค่ะของให้เด็ก
มาม่าเอาหมูสับอย่างเดียวจ้ะ หลานสั่งชามที่สองแล้ว มากินตั้งแต่สมัยป้าเตียงยังอยู่นะชามสามบาท ทีนี้เขาขึ้นมาอีกสองบาท ถ้าจะกินชามใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะมีสิบบาทยี่สิบบาทอย่างเงี้ย
กินทำเลยหนึ่งบาท
วันนี้ชอบบรรยากาศแล้วก็เลยจะกินชามเล็กห้าบาท
ห้า ว่าเลยห้าบาทเหรอ
ใช่ ของชามย่าก็เริ่มจะอิ่มแล้ว
อันนี้ดีนะคนน้อย
หนูชนะแล้วหนู
นี่นะจ๊ะไม่ยอมแพ้นะคะ สั่งชามที่สองละ <laughs> สองชามพอไหมจ๊ะ
พอ พอ
พอใช่ป่ะ
พอ
อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
อร่อยมาก อืมอร่อยมาก
อร่อยมากต้องหันมาตรงนี้สิมองไม่เห็นเลย
โอ้ยร้อนอ่ะ
เออร้อนอยู่ร้อนอยู่เดี๋ยวก่อนนะ
ย่าเราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่พนัสครับ
อยู่มานานได้แล้ว
ใช่แล้วแล้วเรากินกินอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ร้านป้าเตียงร้านป้าเตียงก๋วยเตี๋ยวห้าบาท
ใช่ใช่ อันนี้มันสิบบาท
อ่ะ <laughs> หนูกินไปลูกหนูไม่ต้องวุ่นวายกับร้านอื่นหนูกินไป นี่นะคะ
เดี๋ยวเราไปไหว้พระกัน
มีซีอิ๊ว
ย่าเดี๋ยว
มีถ้ำนะฝั่ง
หยุดพูด
ย่าเดี๋ยวได้ไปไหว้พระ
นู้นน่ะ
มีมีถ้ำเลยใช่ปะ
กัน
อ่า
ย่าเดี๋ยวเอา
ค่ะเดี๋ยวจะได้แวะเข้าไปเที่ยว
ย่าเดี๋ยวแวะไปเข้าไปวัดเนาะ
ใช่เดี๋ยวกินเสร็จแล้วค่อยเข้าไปหนูอย่าเพิ่งพูดลูก ได้มาแล้วนะคะมีซีอิ๊วชามที่สามแล้วจ้า
ย่าหนูกินเองนะโอ้ย ไม่ใช่น้ำเปล่าแป๊บที่หมดหรอ
แต่จริงๆอะเขาเขาให้เยอะนะจริงๆเนี่ยสามชามอิ่มกำลังดีเลยน่ะ
เอาไปพี่เหรอ
เหมือนจะไม่มีเกลือ
หนูจะไม่มีเกลืออ่ะอ่ะให้หน่อยให้หน่อยไม่ให้เกลือน้ำตาลลูกอ่ะ
น้ำตาลนี่ไม่ใช่เกลือเหรอ
ใช่
มันน้ำตาล
น้ำตาลต่างหากล่ะ นี่ไงคะ
เค็มแล้วย่า
เออเป็นคนย่ามคนกินเค็ม นี่นะคะห้าบาทถือว่าคุ้มแล้วนะเนี่ย กินสามชามอิ่มละ รอก่อน
กินต้น
เต็มกล้องเลยอ่ะ
อ่ะเธองั้นเธอเอาแก้ว
เหมือนเป็นควงเลย <laughs> ยาหัวเตียอะไรตีน้ำตาลเหรอ ยาหัวตีอะไร
ทำไมนะ
ย่าหัวสีอะไร
อ่ะเธอกินน้ำหมดทีเดียว เราจะเอาแก้วหลานไม่เอาน้ำแข็งมันบอกมันไม่สบาย ไม่เอาใช่ไหมน้ำแข็งอ่ะ
สรุป ไม่เอา
อ่ะ พอไหมเนี่ย อ่ะ เอาน้ำเอาเราใส่น้ำแข็งมาให้ย่ามาย่าจะกินเอง
พอ น่าจะน้ำแข็งได้
อืมโอเค
ห้ามใส่แบบซี่นะ
ก็ใส่มาแล้วอ่ะ
เออ
เอาหลานเข้าคลิปด้วยจะวุ่นวายประมาณนึง
จริงๆสองชามก็อิ่มแล้วเนี่ย
อืม จริงๆแล้วอ่ะ สองชามก็อิ่มแล้วนะ แต่ ไหนๆมาแล้ว
ดูจะนาวแล้วเย้
สามชามแล้วกัน ไหนยังแม่ก็สู้ตายสองชาม ถ้ายุคประหยัดก็อย่างนี้เลย ชามห้าบาท ของชามสิบบาท อิ่มละ ตอนนี้นะคะ เราสามคนก็ กินหมดไปกี่ชามเดี๋ยวนับก่อน แม็กนับดิว่ากี่ชาม
หนึ่งสองหนูสองชาม
เอาหนูสองชามมาแยกกี่ชาม
หนึ่งสองย่าสองชามเหมือนกัน
ไม่ใช่แล้วเนี่ยอีกชามนึงอ่ะ
หนึ่งสอง ย่าหนึ่งหนึ่ง
ไม่ต้องละย่านับเอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทั้งหมดเจ็ดชามสามคน ตีเป็นเงินแล้วก็สิบยี่สิบสามสิบสามห้า
หนึ่ง
สามสิบห้าบาท อิ่มแล้ว นี่นะคะ ถ้าใคร ผ่านมาพนัสนะคะ
ตบยุงอยู่เนี่ย
แวะมาได้นะ ที่วัดโบสถ์ ร้านเขาจะอยู่ตรง ทางเข้าวัดเลยเนี่ย
โอ้หมดเลยเหรอเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราเรียกแม่ค้าเก็บตังค์ก่อนนะ แล้วเราจะไปไหว้พระกันต่อ
บาทพอค่ะ หนึ่งสอง
ทั้งหมดกี่บาทนะ
ห้าสิบ
ห้าสิบเอง โห
เนี่ยหากล้องนะ
ค่าค่าก๋วยเตี๋ยวไม่เท่าไหร่นะ ค่าน้ำมันมาจากชลบุรีเนี่ย แพงกว่าค่าก๋วยเตี๋ยวเยอะ หลังจากกินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางกลับชลบุรีละอุตส่าห์เดินทางจากชลบุรีมากินก๋วยเตี๋ยวชามห้าบาท
ไม่ใช่บางจาน
รำลึกถึงความหลังกันหน่อยก็โอเคอยู่นะ รสชาติก็ยังเหมือนเดิม สำหรับใครที่อยากจะมาลองนะคะ เข้ามา
กลับบ้านบางไก่
เอ่อที่พนัส
ใช่ไหม
ร้านเขาจะอยู่ที่พนัสนะคะ อยู่ตรงวัดโบสถ์เลย ร้านอยู่ข้างวัดโบสถ์หาง่าย เพราะว่าเขามีเพจ เข้าไปที่เพจก๋วยเตี๋ยวป้าเตียงห้าบาทได้เลยนะคะ มันจะมีทั้ง แผนที่ แผนที่แล้วก็เบอร์โทร ก็เข้าไปถามเขาได้ว่าขายวันไหนหยุดวันไหนอะไรอย่างเงี้ย สำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดฝากถูกใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อาแม็กสวัสดีท่านผู้ชมก่อนแล้ว
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้านะครับ
อยากกินนะกันครับกดไลค์ด้วยนะ
ครับ
กดกระดิ่งด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
เย้ โอเคไปแล้วบ๊ายบาย